มาวันนี้ผมจะมาสอนวาดพุ่มไม้ ต้นไม้เหมือนกับงานล่าสุดที่ผมเพิ่งวาดไปนะฮะ มันมีพวกพุ่มไม้ดอกไม้ใบไม้เล็กๆอะไรพวกนั้นที่มันแบบ ดูเหมือนจะวาดยากนะฮะ และใช่ฮะแม่งวาดยาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะฮะ
นี่
เบสิกนะฮะเริ่มแรกเราต้องวาดวงกลมอันนี้ก่อน แล้วเราต้องกำหนดด้วยว่าแสงมาทางไหนนะผมจะแสงมาทางนี้นะฮะ เราก็ต้องใส่เงาด้วยฮะกำหนดเงาก่อน โดยที่วิธีการวาดใบไม้หรือต้นไม้ที่ง่ายที่สุดนะฮะคุณต้องวาดโดยที่ปล่อยมือ ให้มันหลวมๆเข้าไว้นะฮะ แล้วปล่อยกายปล่อยใจฮะ
ปั๊บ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 
พยายามให้มันแบบหงิกงองออันนี้อาจจะไม่ค่อยจะเห็นนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ปากกาตัดเส้นให้ดูนะว่ามันแบบประมาณนี้
นะแล้วก็ไป อ่ะ
มันจะอยู่ประมาณนี้ เออดู pattern นี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะฮะแต่จริงๆคุณไม่ต้องจับ pattern หรอกฮะ ขอแค่มันยึกยึกยืยืแล้วก็ปล่อยมือไปตามใจนะฮะ มันออกมาดูเป็นพุ่มไม้ให้ได้มากที่สุด ไม่ได้สิ พูดแบบนี้แม่งก็ดูง่ายเกิน เอาเป็นว่ามาลองดูกันมา ทุกคนอย่าลืมหยิบปากกาหยิบอะไรมาทำไปด้วยได้เลยนะฮะ ไม่ยากนะฮะ ไอ้เหี้ยมันไม่ออกไอ้สัตว์ อ่า นี่นี่ก็ปล่อยมือ มันปล่อยมือดิ พยายามสั่นๆมือด้วยนะฮะ จะได้แบบดูยึกยึกยือหน่อย พอมาตรงนี้นะฮะ ไอ้พวกตรงที่มันโดนแสงเยอะๆนะฮะ เราจะไม่ค่อยจะใส่นะ เราจะใส่นิดเดียว นี่ เพราะว่าแสงมันมาไง เราก็ยังใส่เข้มเยอะ ส่วนตรงนี้มันแบบมี มันตรงข้ามกับแสงมานะฮะ ก็ให้มันเข้มๆไปเลยฮะ ได้รู้ว่าเป็นเงา อ่ะ ไอ้ตรงเงาที่เรากำหนดไว้นะฮะ ทำเหมือนกันเลยฮะ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าใครที่อยากทำให้มันง่ายๆนะฮะ ง่ายๆเลย ไม่ต้องละเอียดอะไรมากมายแต่ยังดูสวยนะฮะ
ปึ๊บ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 ไปเลยเหี้ย
อ่ะ นี่ คนจะได้รู้ว่านี่คือเงา อ่าฮะ ไอ้ตรงนี้ว่างๆไม่ปล่อยว่างนะฮะ เราก็จะใส่ ควยเฮียมันไม่ออกวะ ตรงนี้ก็วงกลมนี่ก็ใส่ๆไปบ้าง ประมาณนี้ อย่างที่เห็นนะฮะ มันจะออกมาดูดี ดูเฟี้ยวอย่างนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าใครที่อยากได้ให้มันละเอียดกว่านี้นะฮะ เราก็เติมยึกๆยืๆเข้าไปในในเงาเลยฮะ เอาเป็นว่านี่คือเสร็จแล้วอ่ะ ขี้เกียจทำละ แต่ว่าถ้าเป็นงานที่ผมวาดล่าสุดเนี่ย จะได้เห็นไหมว่ามันไม่ได้หน้าตาพุ่มมันดูละเอียดอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมทำนะคือสมมุตินะนี่พุ่มไม้ แล้วผมรู้ว่ามันพุ่มไม้อะตกมาทางนี้ใช่ปะ ไอ้เหี้ยเอ้ยผมจะแบบ ดียืดๆเหมือนเดิมไปแหละ แต่ว่าทำให้ดูแบบกลมๆเป็นใบๆมากขึ้นเว้ย
อ่ะ
ขี้เกียจทำแล้วอ่ะเป็นว่าประมาณนี้แหละ แต่แนะนำนะ ถ้าใครอยากให้มันละเอียดนะ เวลากำหนดเงาอ่ะกำหนดแม่งสองชั้นไปเลยเว้ย ไอตัวชั้นข้างล่างเนี่ยก็ให้แม่งแบบเข้มๆใหญ่ๆเยอะๆไปเลยเว้ย เออ ไอ้เหี้ยนี่แหละ จะเป็นประมาณนี้นะ